ไม่มามาตลาดอาเขตสามแยกพระประแดง
ป่าบ่ผ่าน
ต่อไปพ่อน้องใหม่ก็สิได้ปรุงแล้วบัดนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องพังไทยอันทั้งพี่น้องพังลาวเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่น้องไม้อีกแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็คือสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งชีวิตประจำวันของแม่น้องไม้คือเก่าเนาะมาบ้ามื้อนี้สิได้หยังกินแลงเนาะก่อนไปก็อันฝากกดติดตามแม่น้องไม้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เฮ็ดหยังน่ะโอน โอ้ยแม่ไม้ ซ่อมรถซอยอาสาบ่ อากับหลานซ่อมรถซ่อมอยู่เบิดมือ
ฮะ อ้าว
ยิ้มหวานเลย
บ้า ปะนึงตับอันนึงนี่หน่อยนี่แม่ บ่มีหยังหรอก
<laughs> น้องไม้ไปตลาดอีกแล้ว ไปหาซื้อกับข้าวอยู่ตลาด มื้อนี้พ่อน้องไม้ได้เมนูอัน เฮ็ดลาบเนื้อ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
เฮ็ด ก้อยก้อยก้อยขมพี่น้อง
เฮ็ดก้อยขมพี่น้อง
ก้อยขม
เพิ่นสิเฮ็ดก้อยขมให้กินมื้อนี้
โอ้ยมีคือบ่เข้าบัดนี้ เนื้อจะสดเลยพี่น้องนี่ ซื้อมาจากตลาด
โลละเท่าไหร่โลละสองร้อยเนาะ
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
สดๆยังดิ้นอยู่นี่เห็นบ่นี่ดึกๆอยู่นี่พ่อพี่น้องนี่
เบาไป
อันนี้ก็ มันเลยเฮ็ดน้ำต้มสด เนื้อมันก็เอาไว้ ก้อยขม ผักขี้ริ้วนี่ บางคนเขาเอิ้นสามสิบกีบ
อ่ะเขาคือเอิ้นสามสิบกีบ
อืม นี่มัน กีบกีบด้วยกัน
อ๋อมันเป็นกีบๆนะ
อืม อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเฮ็ด สามสามสิบกีบพันตับแต่ถ้าพวกซอยซอยจุเขานะ
อืม
อันนี้เฮาสิลาบเฮาสิลาบใส่นำกันเลยนี่
มาไปตลาดได้ยังลูก
โอ้นั้น
โอ้เพิ่นเอานกมาให้พ่อเพิ่นเบิ่ง
มันมาได้นกเหรอลูก
น้องไม้ได้นกแล้วไหนไหน
โอ้ได้ของเล่นเหรอลูก
เอามาให้แม่ดูดิ
ให้แม่ดูไหม
ไม่ไม้ นกน้องไม้แล้วน่ะ
โอ้
นกอะไรอ่ะ
นกอะไรลูก นกเขา
นกเขานะ
โอ้นกเขาเหรอลูก โอ้นกเขาแล้วเนี่ย ไม่ใช่นกไม้ไม้นกเขา
อันนี้ก็น้องสะใภ้ อันนี้ก็พักกินกับพี่น้องเลย ผัก ผักสลัด แม่น้องใหม่ก็สิเอาไปล้าง ให้น้องใหม่พอน้องใหม่เพิ่นเฮ็ดก้อย ซอยกันเฮ็ดก็สิได้กินไว้พี่น้อง
กินแบบ
ผักนี่ก็อ่อนเด้นี่เนาะ
กินแบบในเมืองในเมืองได้อันนี้มันบ้านนอกบ้านนอกได้นี่
อันนี้ก็มักแตง กินกับลาบกับก้อยเนาะ
นี่นะ
แม่น้องใหม่ก็สิเอาไปล้างบัดนี้ แล้วก็สิต้มน้ำเพียพี่น้อง ขัวให้มันสุกสิเฮ็ดอัน เพิ่นสิเฮ็ด ก้อยสุกนะพี่น้องบ่กล้ากินดิบดอกเนาะ ขัวใส่เพียแล้วจังสิมาคลุกๆๆใส่กับพวกอ่า ปรุงรส
จะบอกเลยว่ายาหรือแย่ มันไม่ชุบเลยแหละ
ขัวให้มันสุกจักหน่อย ป๋าผดดวงๆเลยพี่น้อง ใส่ผักหอมหน่อยนึง เด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมีตำ
ข้าวเจ้าฮ้อน
มีขัวรักแร้มีตำมะฮุ่งมีทอดหมู
เออไปมาเริ่มเริ่ม
มีก้อยเนื้อ อันนี้ต้ม
เอาไปไว้เข้ากันมา
มาแล้วกินข้าวน้ำกันผู้ใดบ่มีอันนั้นกับข้าวแรงกันแหละ
เอากินให้เขาเลยกินวิทย์วิทย์วิทย์ไหน เขากินเขากิน
มากิน
เอา รู้รู้ไหมหนังไงเนี่ย
เดี๋ยวหนังอ่ะ อ้าวมันสิฆ่าคอเลย จะได้จะกินเหรอ
เอ็ดได้
หนูกินดูดิ เอาหนูพี่เบียร์กิน พี่เบียร์เขาไม่กินกับหนูหรอก
ไม่เพื่อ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 
มัม มัมมัม
ทำไม่ได้หัวล่ะ เอามา อืม ลมไหมอ่ะ
ไม่ร้อนเลย ตู้เย็นด้วยซ้ำ
หนูหนู มาเร็วมาเร็ว
เออข้าวเจ้านี่ข้างหลังที่
อืม มันกินไหม กินยังไง
โอ้ยักยักน้อยยักน้อย
มันหนาตา โอ้มันมามากินนักแด่
เราคนลงเพจเรา
เออเอ็ดอันน้ำตกก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ
จากที่แม่น้องไม้กินข้าวแล้วคลิปนี้ก็จบพอเพียงสำนีก่อนเนาะคลิปหน้าจังพ้อกับแม่น้องไม้ใหม่พากดติดตามแม่น้องไม้ในเด้อจ้าเพื่ออันเป็นกำลังใจให้แม่น้องไม้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ